ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง arthit21 นะครับใน EP นี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก็จะทำการรีวิวนักเตะเวลตันให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะครับกับนักเตะ Showtime นะครับที่ทางโคนามิให้เราเอาไป eFootball นะครับเอาไปแลกฟรีนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็น Joelinton นั่นเองนะครับในร่างนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับของฟรีเฟี้ยวกันหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมเลยใครที่เข้ามารับชมนะก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับ Joelinton นะครับในร่างนี้ก็ รูปร่างค่อนข้างดีนะผมว่าสูง186นะครับอายุ29ปีก็ถนัดเท้า ขวานั่นเองนะครับเอาไปเล่นแล้วนะครับ ใน rank 15 นัดโดยการยิงไป4 แอสซิสต์ไปอีกนะครับ2นะครับก็ถือว่าตึงนะทุกคนเป็นสไตล์ box to box นะครับเล่นได้ทั้งหมด4ตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ overall รวมเรตติ้งนะครับไปสูงสุดแล้วอยู่ที่101นะครับ ball control 89นะครับเสียดายไม่ถึง90นะครับ ถ้าเป็นโค้ชนะครับผมขอแนะนำเป็นโค้ช นี่ฮะโค้ช มาร์ติเนสนะฮะผมว่าน่าจะเหมาะนะ ปึ๊บ มาร์ติเนสนะครับ long ball counter นะครับทุกคน ปึ๊บ101เหมือนกันดูค่าพลังก่อน นี่ครับก็จะได้นะครับ ball control มาเป็น90นะครับ dribbling 90ส่งบอลสั้นนะครับ90นั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้างตึงนะครับมีความดุดันอยู่ที่90มีส่วนในเกมรับ88นั่นเองนะครับ แล้วก็ speed นะครับ87นะครับ speed ต้นอยู่ที่82นะครับยิงแรงอยู่ที่90นั่นเองนะครับความแข็งแกร่ง83นะครับ stamina ค่อนข้างอึดนะ 95 เลยนะครับ แล้วก็ booster ที่ผมใส่ให้ไปก็จะเป็นเทคนิคนี่นะครับ booster นะ skill นะครับทุกคนแล้วก็มีค่อนข้างแจ่มอยู่ผมว่า แต่ผมไปสุ่ม skill มาได้ show control แบบนี้ชอบ turn double touch บอกเลยนะฮะ แจ่มมากๆที่ขายไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็น double touch นั่นเองนะครับสำหรับแนวทางการอัพนะครับ ทุกคนที่ผมอัพนะ ผมจะเปิดให้ดู ปึกแบบนี้เลยนะครับ 0 11 8 4 9 0 8 แบบนี้ครับทุกคนใครที่อยากอัพตามนะฮะสามารถอัพตามไปเลยนะครับ บอกเลยนะครับต้องเป็นโค้ชมาร์ติเนสนะถึงจะได้ค่าพลัง สวยๆนะครับ ทุกคนก็สามารถไปแลกได้นะครับ ใครที่อยากรู้นะครับ แนวทางการแลกนะครับ หรือว่าวิธีการแลกก็สามารถดูคลิป ย้อนหลังผมได้เลยนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยในคลิปนี้ผมก็ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ กับตำแหน่ง CMF นะฮะว่าจะโหดแค่ไหนครับทุกคน ไปอยู่ในเกมมาเลย นี่นะครับผมก็ทำการสุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เช็คความพร้อมความฟิตนักเตะของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะครับเกรกเบล Joelinton นะครับฟิตเต็มถังเลยทีมฝ่ายตรงข้ามมาในสไตล์ long ball counter นะครับโค้ชคาเปรูนะฮะ ก็เป็นสายฟรีนะผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะจะไม่มีผู้รักษาประตูนะครับน่าจะเติมอยู่หรือว่าจะเป็นทองฟรีนั่นเองนะครับมาของเรานะ สำหรับ Joelinton นะครับในร่างนี้ก็ถือว่ามาโคนามิก็มาเปิดให้เรานะครับให้เห็นน่าประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับนึกว่าจะมาในโหมด eFootball นะครับหรือว่าอยู่ใน top rank นั่นเองนะครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับทุกคนก็มาในแบบให้เราแลกฟรีนั่นเองนะครับ ก็อยู่ในงบนะครับเป็น eFootball Point นั่นเองนะครับ 15,000 eFootball Point นะครับก็จะได้นักเตะ 1 คนแล้วก็ EXP นะครับ 4,000 EXP คูณ 2 นั่นเองนะครับผมว่าค่อนข้างจะแจ่มนะอนาคตน่าจะมีมาเรื่อยๆนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผมเพิ่ม skill เข้าไปนะครับทุกคนค่อนข้างจะแจ่มนะผมว่า ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับเอามาชนมานี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มนะกับสไตล์ box to box นะครับมีความดุดันแบบนี้ดูครับ double touch หนีมาแล้วก็ได้ซัดเลยจังหวะนี้โอ้โหเสียดายครับจังหวะข้ามคานนะครับ ข้อเสียของเขาเลยนะครับก็คือในเรื่องการจบสกอร์นั่นเองนะครับในการจบสกอร์ค่อนข้างน้อยนะครับลูกโค้งก็ถือว่าไม่มีเลยนะครับแล้วก็ speed นะครับค่อนข้างจะช้าอยู่นิดนึงนะครับทุกคนไม่นิดละก็ถือว่าค่อนข้างจะมากอยู่นะสำหรับ speed นั่นเองนะครับผมว่า speed ถ้าให้มาสัก 80 ปลายๆหรือว่า 90 ต้นๆแบบนี้ บอกเลยจะเป็นตัวที่ meta หรือว่า ตัวที่เทพอีกหนึ่งตัวเลยนะทุกคนสำหรับ Joelinton นะครับขนาดนี้เป็นของฟรีผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะ ผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับดูครับจ่ายมาจังหวะนี้แล้วก็คือมา Joelinton double touch แล้วก็ซัดเข้าไปเลยโอ้โหจังหวะนี้ฮะ ดูครับเนี่ย double touch แล้วก็ซัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ลงตะข่ายครับทุกคน1-0นะครับ Joelinton นับหนึ่งแล้วครับสำหรับในเกมนี้ดูครับโอ้โห นาทีที่ 18 เท่านั้นนะครับ นี่ครับขึ้นมาเลยฮะ ก็ถือว่านำค่อนข้างเร็วนะครับ1-0นะครับ นี่ครับดูครับจ่ายมาให้เพื่อนนะครับอลองโซเดวี่ครับวนแล้วก็จ่ายคืนมากับ Joelinton มาอีกแล้วครับจะจ่ายติด แต่ยังได้ครับที่กระเดกเบล Joelinton จับยิงติดบล็อกครับ โอ้โหเกือบมาอีกแล้วฮะ จิ้มจิ้ม อีกสักลูกไหมโอ้โหจะโยกครับ แต่เขาดักได้ครับ แล้วก็แย่งได้คืนครับสลับกระเดกเบลแล้วก็มาที่ Joelinton double touch chop turn ครับ chop turn แล้วก็ยิงอีกแล้วครับโอ้โห 2-0 ครับทุกคนนี่ครับ chop turn หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ2-0ครับทุกคน โอ้โห ค่อนข้างจำเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเล่นหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับสำหรับปีกนะครับปีกต่ำปีกสูงแบบนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนปีกต่ำนะแต่ว่าใครที่อัพแล้วนะครับหรือว่าเอาไปเล่นแล้วนะครับเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับก็มาเม้นมาแชร์กันได้นะทุกคนเล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่านะครับจังหวะนี้โอ้โห เราได้สวนกลับมานะครับก็ซัดเป็นประตูเหมือนกันนะครับสำหรับเลวานนะครับนาทีที่32นะครับตีไข่แตกมาได้นะครับ1-2ครับไม่เป็นไรครับ เวลายังมีเยอะยังไงอิสโก้โอ้โหเจอกองเต้ครับเตะจังหวะนี้ยังหลบมาได้ กองเต้จ่ายมาที่ลุดแล้วก็ออกมาที่เดวิดแบ็คแฮมครับต้องระวังครับคอร์สอีกแล้วสตันนิ่งครับติด แล้วก็สกัดออกมาก่อนครับพยายามอย่าให้เขาคอร์สบ่อยๆนะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีตัวให้รีวิวค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะนะครับทุกคนเป็น Showtime นะที่แจกฟรีแล้วก็จะมีสายม่วงนะฮะสายม่วงก็มีตัว bug นะครับอย่างเช่นมิกกี้ฟันเฟนนะฮะโอ้โหมี skill double touch อีกนะครับค่าพลังไส้ในบอกเลยโคตรเถื่อนนะฮะแล้วก็จะมีสายเขียวนะครับพวกกาไนโชแบบนี้โอ้โหออกจากแมนยูครับ มาเป็นสายเขียวค่าพลังครับทุกคน101เลยนะโอ้ถือว่าค่อนข้างสุดมากๆสำหรับกาไนโช นะครับ Joelinton double touch double touch โยกโยกตัดมาแล้วยิงจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับโอ้โหนี่ครับข้อเสียของเขานะในการจบสกอร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าค่าพลังที่ยิงไกลนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอลิเวอร์คันครับเพิ่มเกมรุกมา1ขีดแล้วก็ทดเวลา2นาทีเท่านั้นเองนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกแล้วก็ หมดครึ่งแรกไปเลยครับเราก็ออกนำไปก่อนนะ2-0แบบนี้ครับ Joelinton ซัดคนเดียวไป2ลูกการครองบอลของเรา 66% โอกาสจบ5ครั้งนะครับก็ได้มา2ประตูนั่นเองนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะ ก็มาลุยกันต่อครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนครับจะซัดแฮตทริกได้หรือเปล่าสำหรับ Joelinton นะครับ อย่าลืมนะว่าเขาเป็นกองกลางนะครับไม่ใช่กองหน้านะจะมาแฮตทริกนะครับ อีโก้ครับ ก็ลืมบอกไปเลยครับสำหรับ ID นี้ก็เป็น ID ฟรีของผมนะครับทุกคน จังหวะนี้ได้ลูกทุ่มครับมา คาฟูครับทุ่มมาให้กับอิสโก้ อิสโก้ยกมาครับ Joelinton เกรกเบล จะให้กับตอเรสจ่ายมาครับที่อลองโซเดวี่อลองโซนะครับจังหวะนี้ยังไง พลิกแล้วก็ยิงจังหวะนี้โอ้โหยังเซฟเอาไว้ได้ครับ Joelinton เกือบได้แอสซิสต์แล้วแต่ว่าเบลยกมาได้คอแล้วก็โขเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห3-1ครับฟอร์นันโดตอเรสนั่นเองนะครับ นาทีที่56ครับ โอ้โหจังหวะแรกนะครับเกือบได้แอสซิสต์แล้วนะ แต่ว่าเบลนะครับยังแก้ตัวได้นะครับ มาจังหวะนี้จะจอร์แดนพิกฟอร์ดรับบอลไว้ได้สบายครับยกยาวๆขึ้นมา Joelinton ครับ ยังไง double touch ไม่มีใครเข้าครับ บนงอนครับ แล้วก็จ่ายมาที่อิตโก้ครับ อิตโก้จะวนเหมือนกันไม่ผ่านนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาดักเอาไว้ได้ เดวิดแบ็คแฮมครับต้องระวังครับแบ็คแฮมเปิดมาจังหวะนี้ไม่ดีครับ ฟังลากาศ Joelinton double touch นี้มาสวยครับจ่ายมาที่อิตโก้ อิตโก้ครับ ไม่ผ่านครับ คาฟูครับยังมาดักเอาไว้ได้จ่ายมาที่ Joelinton Joelinton โยกจ่ายเข้ามากลางครับไม่ได้เลยครับเสียบอลอีกไป มอริสเตสครับแบ็คแฮมตันนิ่งมาจังหวะนี้ก็หลุดออกไหมออกหรือไม่ออกยังไม่ออกครับเขาสกัดออกมาแต่ว่าเราดักได้ครับวิตินยา ครับจังหวะนี้ยังไงจ่ายเข้ามาที่อิสโก้โอ้โหจะจ่ายเร็วครับติด เขาดักเอาไว้ได้ครับเราก็ดักคืนครับมาที่ Joelinton โยกโยกหนีมาสวยแบบนี้หนีมาสวยแล้วก็จ่ายจังหวะนี้โอ้โหตัดหลังโคตรสวยครับจังหวะนี้แล้วก็ฟอร์นันโดตอเรสเอียงปั่นเข้าไป เรียบร้อยเลยครับโอ้โห4-1ครับดูครับ Joelinton ครับจ่ายจังหวะนี้ร้ายกาจจริงๆนะครับ ก็ถือว่าแอสซิสต์หนึ่งนะครับแล้วก็ซัดไปอีก2ลูกนะครับก็ถือว่า top form นะ แต่ว่ายิงจังหวะนี้ไปครับคู่แข่งกดออกครับทุกคน โอ้โหนี่ฮะ ความร้ายกาจของ Joelinton นะครับก็ทำให้เราชนะไปได้นะครับแล้วก็น่าจะได้ MVP ไปนะแต่ว่าเขาไม่ได้ดูจังหวะนี้นะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มมากๆนะครับสำหรับ Joelinton นะใครที่ลองไปเล่นแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ